โหงวเฮ้งซื้อจริงไม่ได้สร้างภาพ ซื้อจริงไม่ได้สร้างภาพ โหงวเฮ้งทำคนเป็นพ่อภูมิใจ แอบซื้อบ้านหลังใหญ่ให้พ่อเท่งหลังมีหลานคนแรก ทำเอาคนเป็นพ่อแม่ยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียวงานนี้สำหรับเท่งเถิดเทิงและภรรยาสุดที่รักมาลา เพราะว่าล่าสุดลูกชายคนโตน้องโหงวเฮ้งได้แอบทำเซอร์ไพรส์ซื้อบ้านหลังใหม่ให้พ่อแม่ โดยทางด้านของคนเป็นแม่ได้โพสต์แคปชั่นและลงคลิปอวยพรลูกชายเอาไว้ว่า พี่เฮงแอบซื้อบ้านเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่ ขอให้ลูกเฮงๆรวยๆ เห็นลูกทำงานหาตังค์ซื้อบ้านเอง แม่กับพ่อก็ภูมิใจ ซึ่งบ้านแค่มองจากภายนอกก็เห็นเลยว่าหลังใหญ่มากและสวยน่าอยู่มากด้วย ทำเอาหลายคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับเท่งเถิดเทิง รวมถึงบอกว่าภูมิใจแทนคนเป็นพ่อแม่จริงๆ ที่มีลูกชายน่ารักกตัญญูแบบนี้ ขณะที่โหงวเฮ้งก็ออกมาโพสต์ภาพบ้านและรถหรูให้ได้เห็นกันแบบชัดๆ พร้อมบอกว่าบ้านหลังแรก coming soon ใกล้ความจริงแล้ว ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก โหงวเฮ้งลูกชายคนโตเท่งเถิดเทิง พร้อมด้วยน้องสาวอีกสองคนคือน้องเวิร์กพอยต์และน้องพลอย ทำคลิปสามพี่น้อง นานๆทีจะร่วมแก๊งมาตอบคำถาม นอกจากเผยเรื่องราวของแต่ละคน อายุเท่าไหร่ พี่ชายคนโตอายุ ยี่สิบห้า น้องสาวคนรองอายุ ยี่สิบ และน้องคนสุดท้องอายุ สิบแปด พร้อมทั้งเผยเรียนที่ไหน อนาคตอยากทำอาชีพอะไร และยังเปิดใจความรู้สึกเป็นลูกดาราใช้ชีวิตลำบากไหม ก่อนลูกๆจะตอบคำถาม พ่อเท่งรีบขอตอบแทนเลยว่า โคตรสบายเลย แต่ยุคนี้ยุคโซเชียล ก็ถูกจับตาทุกอย่าง น้องเวิร์กพอยต์เผยความรู้สึก ถ้าเป็นเรื่องการใช้ชีวิตก็ไม่ลำบาก แต่ถ้าเป็นเรื่องโซเชียลก็มีบ้าง ส่วนเรื่องสังคมเพื่อน เราก็เลือกคบเพื่อนอยู่แล้ว ก็จะไม่มีทำไมว่า เป็นลูกตลกต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ พอเข้ามหาวิทยาลัยก็ไม่เจอเรื่องพวกนี้แล้ว ส่วนน้องพลอยยอมรับมีผลกระทบเล็กน้อย เพราะคนรู้จักเราผ่านคุณพ่อก็จะถูกจับตามองเป็นพิเศษ ด้านโหงวเฮ้งบอกว่าส่วนตัวเองรู้สึกเฉยๆ เป็นผู้ชายไม่อะไรมาก แต่ช่วงม.ปลายเข้าปีหนึ่งก็จะมีบ้าง คนจะชอบพูดเป็นลูกเท่งต้องสบายอยู่แล้ว เป็นแรงผลักดันทำให้เราต้องรีบทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอัน พ่อแม่เลี้ยงมาไม่ใช่ว่าอยากได้อะไร อยากได้โทรศัพท์แล้วซื้อให้ ไม่ใช่ ช่วงม.ปลายก็ได้เงินกันไปโรงเรียนคนละหนึ่งร้อยเหมือนคนอื่น น้องเวิร์กพอยต์กล่าวเสริมว่าการที่คนบอกว่าอยากได้อะไรก็ได้ เป็นลูกตลก จริงๆไม่ใช่อย่างนั้น บางทีก็ได้เงินไปโรงเรียน สี่สิบ ด้วยไม่ถึงร้อยก็มี ด้านพ่อเท่งยืนยันว่าลูกพูดจริง เพราะถ้าเลี้ยงลูกแบบคนมีตังค์อนาคตลำบากแน่นอน ทุกคนอยากได้เงินต้องทำงานเอา